วันนี้ตอนเช้าตอนไม่อยากกินข้าวอีกแล้วอ่ะก็เลยสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยมาค่ะ ตอนนี้แปดโมงเช้าตะวันได้มางานบวชเพื่อนที่ระยองค่ะ ในระหว่างที่รอนั้นก็รู้สึกหิวนะ แต่คือไม่รู้ว่าอยากกินอะไรดีอ่ะ ไม่ได้อยากกินข้าว เพราะว่ารู้สึกว่ากินคำเดียวมันต้องอิ่มแน่ๆ อยากกินอะไรที่เป็นน้ำเป็นซุปมันจะได้แบบกลืนง่ายๆกลืนลงไปเลย โดยที่แบบไม่ต้องเคี้ยว คุณป้าเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านป้าอร่อยนะลองไหมตะวันก็เลยบอกว่าเอาก็ได้ค่ะหนึ่งชาม คือตัวเป็นคนที่ติดเปรี้ยวอ่ะทุกอย่างคือแบบชอบรสเปรี้ยวแบบมากๆ อย่างเช่นพวกยำก็ชอบรสเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวก็จะปรุงแบบแอบเปรี้ยวหน่อย เติมพริกไปนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ด คือตอนนี้ลีลามากกว่าจะได้กิน คนนั่นคนนี่ม้วนนั่นม้วนนี่คลุกแล้วคลุกอีกก็คือแบบมันยังไม่รู้สึกหิวอ่ะทุกคนแต่คือมันต้องกินแล้วอ่ะกินไปคำเดียวเท่านั้นแหละคือก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากคือแบบอร่อยเลยอ่ะคือเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดเองหน้าบ้านคือใช้พื้นที่แบบสวนหน้าบ้านทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วทุกคนมาดูกันว่าตอนจะกินหมดไหมเพราะว่าชมว่าอร่อยตั้งแต่คำแรกจนถึงแบบคำล่าสุดเนี่ยก็ยังชมอยู่ว่าอร่อยจริงๆ
แล้วอะ
คือมันอยากกินนะแต่แบบมันกลืนไม่ลงอ่ะอารมณ์เหมือนคนอิ่มทิพย์อ่ะกินคำเดียวคืออิ่มแล้วสังเกตได้จากอาการเลยว่านี่พยายามแบบเขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยช้อนเขี่ยนั่นเขี่ยนี่ตะเกียบก็หนีบนั่นหนีบนี่แต่ไม่ยัดเข้าปากสักทีให้ได้แบบแต่เขี่ยอย่างเดียว
แล้วอะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กตะวันโดนดุแล้วนะเนี่ยเพราะว่าข้าวเขี่ยไปเขี่ยมาไม่ยอมกินสักทีส่วนก๋วยเตี๋ยวที่เคี้ยวอยู่ในปากก็คือเคี้ยวอยู่นั่นแหละไม่กลืนสักที ปกติตอนทานวิตามินที่ทำให้รู้สึกหิวแต่ช่วงนี้คือตอนทำหน้าอกมาไงก็เลยต้องงดก่อน มันก็เลยกลับสู่โหมดปกติที่ถ้าไม่กินวิตามินคือมันไม่หิวอ่ะทุกคนต้องผ่านไปหนึ่งเดือนก่อนถึงจะทานได้ช่วงนี้ต้องก็เลยพยายามยัดของกินเข้าเรื่อยๆคือเคยคิดเหมือนกันนะว่าในโลกนี้มันน่าจะมีคนอิ่มทิพย์จริงๆเนาะในขณะที่ตะวันเพิ่งกินได้ไม่กี่คำหันไปมองจานเพื่อนคือหมดไปแล้วอ่ะทั้งสองจานแล้วคือข้าวเยอะมากนะคือพูนจานไปเลยอ่ะแล้วมีไข่ดาวคนละฟองด้วยตัดภาพมาที่ตัวเองก็คือยังกินไม่หมดเลยคือตะวันเป็นคนที่กินช้าแล้วก็กินน้อยด้วยพยายามกินเร็วๆเลยนะแต่แบบมันกลืนไม่ลงอ่ะเข้าใจปะชีวิตเนี้ยสามารถกินข้าวหนึ่งมื้อในหนึ่งวันได้เลยอ่ะโดยที่ไม่รู้สึกหิวแล้วในระหว่างที่กินอยู่ก็ได้ยินเสียงรถแห่งานบวชของเพื่อนวิ่งผ่านหน้าร้านสรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก็กินไม่หมดเหมือนเดิมเพราะว่าต้องรีบลุกแล้วก็รีบไปวัดสรุปแล้วมื้อเช้าวันนี้ตะวันก็กินไม่หมดเหมือนเดิมทุกคนแต่ไม่ได้เป็นเพราะตะวันนะที่กินไม่หมดเป็นเพราะว่างานบวชเพื่อนมันกำลังจะเริ่มค่ะแล้วคือรถแห่ผ่านหน้าร้านก็เลยต้องหยุดกินจ้ะ
คือใน